ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีแลงๆ ครับ 20 พฤษภาคม 2568 ครับ EP นะครับ นำส่งรถลูกค้านะครับ อำเภอบ้านไร่ครับ คำตากล้าครับ โอ้ย เกือบ 6 โมงแล้วพี่น้องครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ทางหลวงปู่สิมว่าซั่นครับ อยากได้รถพร้อมสาลี่ครับ มา เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับ ครบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย โอ้ย สาลี่เหล็กครับตัวนี้ครับ น่าจะสภาพโอเคสุดๆ ในร้านแล้วนะครับ ลูกค้าคือพระเจ้าเบิ่งครับ ล้อบิ๊กฟุตครับ ล้อบิ๊กฟุต อันนี้ก็เหล็กนะครับ เพลาเป็นเหล็กรางครับ เหล็กรางสวยๆ เลย มีช่องเก็บของให้ด้วย เห็นบ่ครับพี่ ช่องเก็บของ ข้างเทิงนี่เป็นเหล็กครับ ตอนแรกเพิ่นสาลี่ตัวหนึ่งนะ แนะนำเพิ่นไป แต่ว่าตัวนั้นมันบ่เหมาะสมครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ครับให้ครับนะ เหล็กรางครับ เหล็กรางเด้อมา อุปกรณ์ครบชุดครับ RT 90 พี่น้องครับ รีวิวไปตอนเมื่อวานนี่ครับ ตัวนี้ครับ แต่ว่าลงเป็นทางการเมื่อเช้านี่ครับ เย็นๆ ครับ เย็นๆ ครับ ตอนแรกนัดมื้ออื่นเช้าครับ แต่ว่านะครับ กลัวรีบครับ กลัวรีบ FC ทางคำตากล้าว่าซั่น ประเทศงานที่กรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นละ เอาไปใส่ต่อระดับมาด้วยเด้อครับเด้อ สวยๆ ครับ เสียงดีครับคันนี้ครับ ผุ่นเหลือมงๆ อยู่ครับ ผุ่นโค้งกะ สยามแทรกเตอร์ไม่ผูไม่ดามครับ ทดลองขับให้แล้ว บรรยากาศค่ำๆ ครับ โนนไทยรถไถมือสองครับ ผุ่นเห็นบ่ป้ายร้าน รับซื้อขายรถไถนาเดินตาม อะไหล่อุปกรณ์เครื่องจักรทางการเกษตรของเก่าทุกประเภทเด้อ 095 842 2028 ครับ พิกัดอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ โอ้ย ค่ำๆ ครับพี่น้องครับ นะ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้หาเงินอยู่ทางไกล ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ทางต่างประเทศนะครับ อิสราเอลก็ติดตามครับ เกาหลีใต้ก็ติดตามเด้อ สวัสดีครับ ผุ่นไฟก็ติดผู้ดีครับ โซลาร์เซลล์นำแสงสว่างสู่ครอบครัว